สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อมเป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดังมาให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิงวันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าวปลามูนฟิช สัตว์น้ำลึกเขตร้อนขนาดยักษ์เกยตื้นปริศนาบนหาดสหรัฐ ปลามูนฟิชสีสันสดใสความยาวลำตัวกว่า100เซนติเมตรถูกกระแสน้ำพัดมาเกยตื้นบนชายหาดซันเซ็ตในเมืองซีไซ รัฐออริกอนสหรัฐเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งสวนสัตว์น้ำซีไซอควาเรียมระบุว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยากมาก นายคี เชอร์แลนผู้จัดการทั่วไปของซีไซอควาเรียมเผยกับสำนักงานข่าว CNN ว่าไม่ใช่เรื่องปกติเลยที่จะพบปลามูนฟิชสภาพสมบูรณ์ขนาดนี้เกยตื้นที่รัฐ ออริกอน มันเป็นปลาที่เจ๋งมากปกติเราไม่เคยเห็นเรื่องแบบนี้ที่หาดนี้นายแชนเลอร์กล่าว ชาวบ้านตื่นเต้นกันมากเลยครับ องค์การบริหารมหาสมุทรและชั้นบรรยากาศแห่งสหรัฐ โนอาเผยว่าข้อมูลเกี่ยวกับปลาชนิดนี้มีน้อยมากเพราะเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำลึกและปกติมักพบปลาชนิดนี้ในเขตร้อนและเขตอบอุ่นเท่านั้น ข้อมูลในเว็บไซต์ของโนอาระบุอีกว่าปลามูนฟิชเป็นปลาที่มีหน้าตาค่อนข้างแปลกมีตัวรูปคล้ายวงกลมและแบนและมักมีสีเทาบริเวณส่วนท้องปลาก็มักมีเฉดสีเทาเรื่อยๆไปจนถึงสีแดงระเรื่อและมีจุดขาวประปรายส่วนครีบและปลาปากมักมีสีแดงส่วนดวงตาเป็นสีทอง ส่วนสภาพของปลาที่พบนั้นเป็นสภาพที่ดีมากซึ่งนายแชนเลอร์ เชื่อว่าเพิ่งเกยตื้นบนหาดไม่ถึง1ชั่วโมงก่อนที่เจ้าหน้าที่สวนสัตว์น้ำจะได้รับแจ้งให้มาดูแต่สิ่งที่น่าเสียดายคือปลาตัวนี้ไม่ได้ถูกพัดมาแบบมีชีวิตแต่ก็ยังดีที่ไม่ถูกนกจิกไปกินซะก่อน นายแชนเลอร์ บอกอีกว่าปลามูนฟิชตัวนี้มีขนาดเท่ากับตู้แช่เย็นขนาดเล็กและสวนสัตว์น้ำจะทำงานร่วมกับพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำแห่งแม่น้ำโคลัมเบียเพื่อเก็บรักษาปลาตัวนี้เอาไว้ หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไปขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากสนุกมาในที่นี้ด้วยแล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ